MaemodTarot สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับไพ่เสี่ยงทาย ซึ่งเป็นไพ่แห่งความหวังนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะเกิดวิกฤติในชีวิตหรือมีปัญหากวนอกกวนใจ ขอให้ยังมีความหวังไว้นะคะ มาดูกันว่าไพ่เสี่ยงทายอยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับความหวัง เลือกหน้าไพ่ที่ชอบนะคะ ทั้งสองใบเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับความคิดความหวังนะคะ ลองเลือกหน้าไพ่ที่ชอบกันค่ะ แล้วมาดูไพ่เสี่ยงทายนะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ความหวังและแสงสว่างที่คุณกำลังตามหา มาดูกันว่าไพ่เสี่ยงทายจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่เสี่ยงทายออกมานะคะ ความหวังของคุณ ความหวังของคุณนะคะ จะเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองนี่แหละ ที่จะค้นหาขุดลึกมันลงไป เพื่อที่จะให้ได้มา สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจไว้ ไม่ว่าอุปสรรคในตอนนี้เป็นอย่างไร ไม่มีใครจะช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่นนะคะ ใช้ตัวคุณเองนี่แหละ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะขุดลึกลงไปอย่างใต้ดินเพื่อจะได้เจอเหรียญเหรียญอันนี้นะคะ เหรียญอันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนได้ทั้งจากเรื่องเงินทอง หรือทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่คุณหวังไว้ในใจนะคะ เป็นสิ่งมีค่าที่คุณหวังไว้ในใจ หากหมดหวังอยู่ ขอให้มีกำลังใจค่ะ หากคุณตั้งใจที่จะทำมันจริงๆ หรือฝ่าฟันอุปสรรคจริงๆ คุณจะได้สิ่งที่หวังไว้แน่นอนค่ะ ส่วนคนที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ มาดูกันว่าความหวังสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ไพ่เสี่ยงทายจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เออ ไพ่ติดจัง สักครู่นะคะ วันนี้เป็นไพ่ออกมาดีทั้งนั้นเลย สำ- สำหรับคนที่กำลัง เอ่อ มี มีความหวัง หรือว่ากำลังเกิดวิกฤตศรัทธาในตัวเอง หรือ หรือหมด หมดหวังกับเรื่องอื่นๆ ตอนนี้นะคะ ไพ่เสี่ยงทายบอกกับเราว่าขอให้คุณตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจที่จะแก้ไขมันจริงๆ หรือว่ามีพลังดึงพลังเข้ามาสู่จิตใจของคุณ แล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ไขที่จะทำมันอย่างเต็มที่เนี่ย คุณจะได้เป็นเจ้าของกับสิ่งที่คุณหวังไว้แน่ๆนะคะ ไพ่ใบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ออกมาดี ไพ่ใบนี้ก็ยังออกมาดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่เสี่ยงทายใบไหน คุณจะได้มัน มาอยู่ในมือแน่นอน ขอให้คุณตั้งใจ ขอให้คุณมีพลัง มีกำลังใจในการที่จะทำมันต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ